ครับก็เป็นเสียงของพี่น้องประชาชนนะครับ โอ้ ยิ้มไปตามๆ กันสำหรับโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับ กะเพิ่มหลายอย่างเข้ามาก็ให้พี่น้องประชาชนได้อุ่นใจ ลดภาระค่าใช้จ่ายในช่วงของปลายปีนี้นะครับ อ่ะ ต่อมาครับไปเบิ่งบรรยากาศครับของการลงทะเบียนเช่นเคยครับ การลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสของผู้ประกอบการร้านค้าที่จังหวัดอำนาจเจริญครับ มื้อแรกนี่ก็พบว่ามีผู้ประกอบการร้านค้าตอบรับร่วมโครงการกันอย่างคึกคักกันเลยทีเดียวครับ เมื่อวานนี้ครับทีมข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจนะครับ สำหรับบรรยากาศและก็สอบถามตามร้านค้า ผู้ประกอบการร้านต่างๆ ในจังหวัดอำนาจเจริญ เพิ่นก็พบว่ามีผู้ประกอบการครับทั้งรายเก่าและก็รายใหม่ สนใจเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับของทางรัฐบาลกันเป็นจำนวนหลาย โดยนางนิภาพันธ์ เหล่าแค่ครับ คลังจังหวัดอำนาจเจริญ และก็ได้นำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปแจกเอกสาร ให้คำแนะนำในการสมัครเข้าร่วมโครงการแก่ผู้ประกอบการ ซึ่งผู้ประกอบการที่ยังบ่เคยเข้าร่วมครับ ต่างกะตกลงและกะเต็มใจจะเข้าร่วม เพราะมองว่าเป็นนโยบายที่ดีของทางรัฐบาล ที่จะส่งผลต่อยอดกับการจำหน่ายสินค้าที่สิเพิ่มขึ้น เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับตน โดยเฉพาะโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับ ในเทื่อนี้มีการขยายเป้าหมายสำหรับกลุ่มผู้ที่มีอายุ 16 ปี กะสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้แล้ว กะสีน่าสิส่งผลครับให้กำลังซื้อขยายไปในกลุ่มนี้เพิ่มหลายอีกกลุ่มหนึ่ง เป็นการซอยกระตุ้นการใช้จ่ายของประชาชน และก็ยังซอยเพิ่มรายได้ให้ร้านค้าเล็กๆ น้อยๆ ของร้านค้าตามชุมชนอีกนำ ส่วนบรรยากาศที่ธนาคารกรุงไทยสาขาอำนาจเจริญครับ ก็พบว่ามีผู้ประกอบการรายใหม่ทยอยเข้ามา เข้าคิวรอลงทะเบียนกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเจ้าหน้าที่ธนาคารครับก็คอยอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ซึ่งบ่เพียงแต่ร้านค้าเท่านั้นนะครับที่สนใจเข้าร่วมทะเบียน โดยก็ยังพบว่ามีพี่น้องประชาชนทั่วไปที่เตรียมพร้อมครับที่จะลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัส ระหว่างวันที่ 20 จนฮอด 26 ตุลาคมนี้ กะเดินทางครับมาเตรียมความพร้อมและกะยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังที่ธนาคารอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน เรื่องนี้เองครับกะสะท้อนให้เห็นถึงความสนใจที่จะเข้าร่วมโครงการนี้เป็นอย่างหลายเลยทีเดียวครับ